สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศกันในช่วงวันนี้นะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดปกคลุมในส่วนของตอนบนประเทศนะครับมีกำลังอ่อนลงนะครับ ก็ส่งผลทำให้ในส่วนของทางด้านภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคกลางแล้วก็ ภาคตะวันออกนะครับมีอุณหภูมิอุ่นขึ้นนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับหลังจากที่เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาอุณหภูมิเย็นลงนะครับถ้าดูจากในส่วนของลมตอนนี้จะเห็นนะครับว่า ลมตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มที่จะม้วนกลับนะครับในขณะที่ภาคกลางตอนล่างและก็ภาคตะวันออกบางส่วนนะครับยังคงมีลมตะวันออกที่พัดเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมทำให้บางพื้นที่ของภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยนะครับเช่นเดียวกับภาคเหนือบางส่วนนะครับมีกระแสลมตะวันตกจากประเทศเมียนมานะครับเข้ามาส่งผลทำให้ภาคเหนือตอนบนบางพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในส่วนของภาคใต้นะครับในช่วงวันนี้ ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมนะครับมีกำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางส่งผลทำให้ในส่วนของ ในด้านภาคใต้นะครับยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้ในช่วงวันนี้นะครับแม้กระทั่งเช้านี้ถ้าดูจากเรดาร์นี่นะครับถ้าดูจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นว่าภาคใต้ในตอนเช้านี่มีฝนนะครับมีฝนอยู่ที่อำเภอนพิตำนครศรีธรรมราชนะครับท่าศาลาอำเภอพิปูนนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอฉวางนครศรีธรรมราช อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับนาบอนนครศรีธรรมราชอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชอำเภอบางขันนะครับ อำเภอเขาพนมอำเภอลำทับกระบี่นะครับที่มีฝนตอนนี้ทุ่งสงอำเภอชะอวดนะครับมีฝนเช้านี้เชียรใหญ่นครศรีธรรมราชร่อนพิบูลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป่าพยอมพัทลุงนะครับอำเภอควนขนุนพัทลุงอำเภอเมืองพัทลุงอำเภอศรีนครินทร์พัทลุงนะครับอำเภอเขาชัยสนพัทลุง อำเภอกงหลาพัทลุง อำเภอตะหมวดพัทลุงอำเภอป่าบอนพัทลุงนะครับอำเภอปากพยูนพัทลุงมีฝนนะครับเช่นเดียวกันในโซระโนดสงขลาแล้วก็อำเภอสทิงพระนะครับอำเภอสิงหนครสงขลามีฝนนะครับ แล้วก็อำเภอหาดใหญ่สงขลาอำเภอจะนะ อำเภอรัตนภูมิมีฝนนะครับนี่คือในส่วนของช่วงเช้านี้ลักษณะ ภาคใต้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับเนื่องจากว่าอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมเนี่ย ยังคงมีกำลังค่อนข้างปานกลางนะครับทำให้ความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาในส่วนของแผ่นดินในโซนภาคใต้นะครับทำให้ภาคใต้โดยเฉพาะทางด้านโซนอ่าวไทยยังคงต้องระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เช้านี้ถ้าดูในส่วนของอุณหภูมิพื้นผิวนะครับจะเห็นนะครับว่า ในส่วนของหย่อมความกดอากาศสูงถอยร่นไปแล้วนะครับก็คือมวลอากาศเย็นถอยร่นไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่ปกคลุมในส่วนของประเทศไทยเพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงกลางวันนะครับเฝ้าระวังอากาศร้อนนะครับกลางวันอากาศร้อนจัดโดยเฉพาะในโซนทางด้านภาคเหนือและภาคอีสานซึ่ง มีอาจจะมีโอกาสที่จะมีเมฆน้อยนะครับส่งผลทำให้ต้องรับแสงแดดเต็มๆในส่วนของทางด้านภาคใต้นะครับยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะบางส่วนนะครับที่ปกคลุมอยู่นะครับก็ส่งผลทำให้ภาคใต้ก็มีฝนต่อเนื่องไปอีกนะครับ ภาพรวมก็คือวันนี้อากาศจะร้อนขึ้นนะครับโดยเฉพาะตอนกลางวันท่านผู้ชมก็รักษาสุขภาพระวังสุขภาพนะครับช่วงกลางวันร้อนกลางคืนอากาศอาจจะหนาวอาจจะเย็นนะครับ ส่วนทางด้านโซนภาคใต้ก็มีฝนแล้วก็ในส่วนของภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในบางพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าอิทธิพลของลมตะวันออกที่พัดเอาความชื้นเข้ามาเช่นเดียวกับภาคเหนือนะครับอาจจะมีกระแสคลื่นลมตะวันตกจากประเทศเมียนมาเข้ามายังภาคเหนือตอนบนส่งผลทำให้ในโซนภาคเหนือตอนบนมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกได้นะครับ ถ้ามาดูการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็หกนาฬิกาวันนี้ถึงหกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรนะครับเนื่องจากมีอากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะครับช่วงกลางคืนอาจจะเย็นส่วนกลางวันนี้จะร้อนจัดนะท่านผู้ชมเฝ้าระวังนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของอากาศกระทันหันก็จะทำให้ในส่วนของ ร่างกายเราที่รับไม่ทันนะครับ ก็อาจจะทำให้ไม่สบายได้แล้วก็ในส่วนของภาคใต้นะครับขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกัน เป็นรายภาคนะครับ ภาคเหนือนะครับอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับภาคเหนือวันนี้ยังคงมีโอกาสที่จะได้รับกระแสลมตะวันตกจากเมียนมานะครับฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นในโซนภาคเหนือตอนบนนะครับสามจังหวัดประกอบไปด้วยแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และเชียงรายนะครับในส่วนของภาคเหนือ อุณหภูมินะครับยอดดอยต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ บริเวณพื้นที่ราบนะครับต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับในส่วนของยอดภูต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับเด่นทางด้านตอนล่างของภาคนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับในส่วนของภาคกลางนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับวันนี้มีหมอกในตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ กรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีและปทุมเอ่อและนนเอ่อและสมุทรปราการนะครับในส่วนของสี่จังหวัดกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกนะครับมีหมอกในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับพังงากระบี่ตรังนะครับพังงากระบี่ตรังในส่วนของอุณหภูมินะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับในส่วนของคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามัน ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ โดยเน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับ นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้นะครับต่อเนื่องนะครับก็เป็นช่วงหน้ามรสุมของภาคใต้ ในส่วนของอุณหภูมินะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ในส่วนของคลื่นนะครับสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับนี่คือในส่วนของคลื่นในส่วนของ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะภาพรวมวันนี้อากาศจะร้อนขึ้นในเฉพาะในช่วงกลางวันนะครับท่านผู้ชมรักษาสุขภาพนะครับกลางคืนอากาศอาจจะเย็นนะครับ แล้วก็ภาคเหนือมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ ฝั่งอันดามัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนฝั่งอ่าวไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนภาคกลางกับภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยนะครับวันนี้ส่วนอีสานไม่มีฝนนะครับแดดร้อนจัดนะครับระวังสุขภาพนะครับ เดี๋ยวมาดูโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางนะครับในส่วนของโมเดลฝนในช่วงวันนี้นะครับเดี๋ยวดู ในช่วงวันนี้ช่วงเช้านี้นะครับเมื่อกี้ถ้าดูจากเรดาร์ก็จะตรงนะมีกลุ่มฝนอยู่โซนแถวนี้นะครับแถวนครศรีธรรมราชนี่นะครับที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับแถวทุ่งสงแถวน่านนาสารแถวนครศรีธรรมราชชะอวดพัทลุงนะครับในช่วงเช้านี้มีกลุ่มฝนอยู่ตรงนี้นะส่วนภาคอื่นไม่มีฝนนะครับ แดดน่าจะร้อนจัดนะไปดู สิบโมงนะครับช่วงสายๆนะประมาณ สิบโมงตอนบนของประเทศด้านภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับอาจจะมีฝนเล็กน้อยนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนภาคใต้ก็อาจจะมีฝนฝั่งแถวภูเก็ตนะครับแถวตรังนะครับแล้วก็แถวหาดใหญ่สงขลายะลานะครับนี่คือในช่วงประมาณ สิบโมงนะครับ สิบนาฬิกาแล้วก็ไปดูประมาณเที่ยงนะท่านผู้ชมประมาณเที่ยงก็ทางด้านภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนต่อนะครับเนื่องจากกระแสลมตะวันตกจากประเทศเมียนมาที่กำลังผ่านเข้ามานี่นะครับถ้าดูจากตรงนี้แถวขุนยวมแม่ฮ่องสอนอมก๋อยเชียงใหม่นะครับเชียงรายนะครับมีโอกาสเกิดฝนน่านนะครับอาจจะลงมาถึงน่านได้แล้วก็จังหวัดตากนะครับบางส่วนมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วงเที่ยงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของภาคใต้นะครับฝนเลื่อนมาฝั่งอันดามันนะครับแถวพังงานะครับตะกั่วป่าพังงาภูเก็ตนะครับกระบี่ตรังนะครับ มีโอกาสเกิดฝนบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีนะครับพัทลุงนะครับหาดใหญ่สงขลายะลามีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้แล้วก็ถ้าไปดูช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่ายสามนะท่านผู้ชมดูบ่ายสามก็ ภาคเหนือเช่นเดิมนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายนะครับแล้วก็ จังหวัดตากนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับถ้าดูจากตรงนี้ช่วงบ่ายอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนภาคเหนือเช่นเดียวกับภาคใต้นะครับภาคใต้ ฝนจะหนักในช่วงบ่ายนี้นะครับ แถวตะกั่วป่าพังงาคุระบุรีระนองนะครับภูเก็ตสุราษฎร์ธานีโซนนี้นะพนมพระแสงฉวางเขาพนมกระบี่ทุ่งสง ท่าศาลานครศรีธรรมราชชะอวดสิเกาตรังหาดฝรั่งย่านตาขาว ศาลาด่วนบ้าน ควนโดนสตูลนะครับสะเดาสงขลาหาดใหญ่นาทวีจะนะ ปัตตานีสะบ้าย้อยยะลานะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วง ค่ำในช่วงบ่ายนะครับตรงนี้เป็นโมเดล สิบห้านาฬิกาของวันนี้นะครับ แล้วก็พอในช่วงหัวค่ำทุ่มหนึ่งนะครับ โซนภาคใต้ฝนก็ไม่มีแล้วภาคเหนือก็ฝนเล็กน้อยนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้ในช่วงเช้าวันรัฐธรรมนูญนะครับสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ